รงค์เกียรติมงคล มุมน้ำเงินนะครับเป็นการพบกันกับโต้งศักดิ์ห้วยหมากมวยไทยยิม 26,000 บาท ไปกับกรุงเทพ 50,000 บาทครับ โอ้ยหลังได้เราไหว้ครูมวยครับกรรมการตัดสินชี้ขาดก็อาจารย์ภูมิเดชแขวงสะโบครับ ก็คงจะไม่ต้องเอาข้อมูลอะไรกันมากมายครับถือว่าเป็นมวยย้อนยุคอำเภอภูกระดึงตอนนี้ที่ครับท่านดร.นิคมแสนบัวครับน้ำหนัก ตรงซากข่าวเขาไปจับแล้วครับหลุดไม่หลุดอย่าขึ้นเขาไม่ถึง ดูครับดูมาขวาของทางด้านชานรงค์ครับจอมเก่า เท่าเจ้าลีลาครับแมวเก้าชีวิตนะครับ ดูให้ดีดูแกยื่นดูจังหวะครับหลอกล่อ กรรมการ ภูวเดชครับตัดสินชี้ขาด มีหมัดขวาตุ้ยไปเป็นต้นครับเอาเตะต้องให้ถึงต้องสักถ้าไม่ถึงลำบาก ขออนุญาตยืนนะครับยืนเลยนะครับเดี๋ยวผม เตะขวาที่พับนอกครับชานรงค์อาศัยความเก่า ก็เป็นนักชกเจ้าเท่าเร่นะเจ้าเร่เหมือนกันดูหน้าดูตาครับเอ้าดูครับตีหมัดขวา ตีกระตุงมีจังหวะแล้วไหมครับ ทางด้านโต้งศักดิ์ครับขยับเดินหน้าไปหา นะครับเตะซ้ายต่อขวาครับไม่ถึงครับ ลูกเตะถีบไม่ได้ครับแต่หมัดไม่ถึงชานรงค์เดินหน้าเข้าไปโต้งศักดิ์เตะซ้ายครับอาแล้วครับเริ่มจะมีเสียงดัง เตะยืดแตกขาเข้าไปครับ ชานรงค์มีหมัดซ้ายขวาครับหมัดขวาไม่ถึง ขวาตรงที่ หน้าท้องครับ ตรงกับที่มีแล้วครับเริ่มจะมีหมัดมีศอกครับทางด้านโต้งศักดิ์ โอ้ยเราเนี่ย ไม่สนใจเรื่องสังขารครับโต้งศักดิ์เตะซ้ายจับมา โอ้โหนะครับ หาแล้วครับชานรงค์ต่อยขวานะครับเข้ามาครบหาแล้วครับมาแล้วครับเรื่องเด็กงานบ้านโต้งศักดิ์งานมาแต่ไง ชานรงค์ต่อกันได้เลยนะ เดินแล้วครับ ต่อยขวาไปเลยนะต่อยขวาไปเลยนะแต่ก็โอ้ยครับต่อจะเป็นของเรายกที่สองครับต่อยกัน3ไอ้5ยกนะครับ โอ้ เจอลูกทีมลูกนี้กระเด็นกระดอนครับ ชานรงค์ นะครับ บอกให้อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแต่บอกว่าไม่สนอยากจะเตะปากคนว่างั้นก็เลยมาชกอาครับลูกนี้ก็เลยตาย ดูกันดีครับนี่แกมือหมัดครับ มามือหมัดอาชีพเลยนะครับชานรงค์เกียรติมงคล แต่ได้กันไปหาครับนี่ และเตะ41กับ60ดูครับ ทำไงครับอาศัยความเก่า บางแล้วครับมีศอกด้วยต่อยนะครับโต้งศักดิ์มีศอกนะครับชานรงค์มาครับดูไม่ดูดูนะครับยกนี้เป็นยกที่สองครับไม่รอดไม่รอดดูให้ดีเออแล้วครับแลกมาแล้วครับใครหมัดใครจะหนักดูว่าจะเป็นยังไงชานรงค์ต่อยขวาต่อยขวาชานรงค์ต่อยขวา ต่อยขวา เอาละครับโต้งศักดิ์พยายามจะผัดจอกแต่ นับนะครับ
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงครับ นับแปดครับ ในยกที่สองครับเจอหมัดของชาญณรงค์ได้ทีขีดได้เลยชาญณรงค์ครับเอา นะครับ ลุกขึ้นมาเร็วเดินหน้าไปต่อยมาดิอย่าเร่งมากนักอย่าเร่งมากนักนะครับดูแกหลบหมัด อย่ากอเชือกครับชาญณรงค์ต้องฝ่ายได้ก็หาตีหมัดอีกทีเลยเอาแล้วครับโอ้โหครับโดนหัวแล้วครับหยุดไปแล้วชาญณรงค์เรือ
ไหวโดน
เดินจาก
เจอตัว
เดินจากเอาละครับโอ้โห
โอ้
ยกที่สอง
ย มันยิ่งกว่าวันชุมพินีอีกพี่น้อง
เอาดูครับ ดู ครับ เตะมาก็ไม่มี นายเดินได้ไหนครับต้นศักดิ์มือศอกแตกหรือไม่แตกกรรมการจะเป็นหรือไม่ชาญณรงค์เข้าไปรู้หมัดต้นศักดิ์ชาญณรงค์เอาละครับการเดินยกที่สอง
โอ้ ของชาญณรงค์เกียรติมงคล สิงห์ร้ายจอมกระดึงจังหวัดเลย ยกสาม
กรรมการภูมิเดชฟันมือบอกให้ชกครับ ได้นับไปแล้วนะครับ ทางด้านชาญมงคลมีลูกถีบมีหมัดอายุ60 ปีกับ41 ปีครับลองดูให้ดีครับพี่น้องครับ เป็นสื่อประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวขนวนครับได้ชมมวยดีๆโดยการโปรโมทรายการของท่านผอ.วิเชียรบัตรจะมีพิษไหม ดูครับ นะครับมีศอกครับอาอยู่ไม่อยู่นะครับ ดูครับ พอเจอหมัดก็หยุดเหมือนกันครับแต่ด้านต้นศักดิ์ ชาญณรงค์ก็หยุดอย่าก็ยามจะเดินนะครับเดินหาจังหวะยกเดินไปยกที่สามก็ตามให้ติดนี่ตอนนี้ โอ้โห ครับเตะแล้วแกก็ล็อกแล้วก็จับเทลงไป ตัวดำเลยนะครับลูกนี้ มานะครับนี่เซนเตอร์ครับเตะขวาที่ทำได้ครับชาญณรงค์มีหมัดมีเตะด้วยต้องดูให้ดีครับยกนี้เป็นยกที่สามครับ
ตรงศักดิ์
แต่ด้านต้นศักดิ์พยายามจะใช้ศอกเป็นอาวุธครับแต่ว่าจะมีซื้อมาครับเจอศอกเตะแล้วครับเตะแล้วครับชาญณรงค์ โยมาโยยกนี้เป็นยกที่สามครับมือแล้วครับแกใช้ศอกพยายามจะใช้ศอกโต้เหมือนกัน
มัดกับศอกครับมัดกับศอกมัดกับศอก
ต้นศักดิ์ชาญณรงค์ครับ
โอ้โห
ขอแพทย์สนามครับขอทางหน่อยครับขอทางให้แพทย์เดินหน่อยครับ เดี๋ยวอยู่เป็นเรื่องของหมอครับ
ชาญณรงค์ข ยับ โต้สักเตะซ้ายคืนสวนกับหมัดของหมัดขวา อย่าลืมว่าทางด้านของชาญณรงค์นี่มีนับตุนไว้ละหนึ่งในยกที่สอง หมดยกสาม
เป็นยกที่สี่ก็ได้ผลด้วยเหมือนเดิมครับศอกหน้า ชาญณรงค์ก็มีหมัด ต้นศักดิ์มาจับแล้วครับจับตี ชาญณรงค์ต้นศักดิ์มีศอกชาญณรงค์ต่อยขวาครับต่อยขวาเป็นแรงแรกครับแข้งชาญณรงค์ไม่ได้ไม่หายอีก พยายามจะตีทองแล้วก็ตีไปหน้าครับต้นศักดิ์เตะซ้ายครับเริ่มจะมีเสียงดังต้นศักดิ์เข้ามาเตะขวา ชาญณรงค์ครับ เอาสังขารเข้าไปหาครับวัย60 ปีครับวัย41 ปี ดูให้ดีต้นศักดิ์ก็ใช้ได้กับไปหาตามบอลจับศอกเหมือนเดิมยังกันศอกของต้นศักดิ์ไม่ได้ครับชาญณรงค์ก็ยังรอจังหวะที่จะสวนหมัด จะบวกหมัดในสักทีนะครับมาดูให้ดีต้นศักดิ์เตะซ้าย ชาญณรงค์ทำยังไงดีครับมาจะตีหมัดลำตัว ตีหมัดก็ไม่ยุบยกไม่ยุบต้นศักดิ์ไม่ได้ครับมีศอกเตะซ้ายที่พันใน นะครับ ต้นศักดิ์ไม่ได้ไม่หายอีกชาญณรงค์ต่อยขวาครับต้นศักดิ์หันหลัง จังหวะจากนี้ครับเสียเหลี่ยมไปนิดนึงเอาเติมจับ เป็นกัน นะครับผลักไปชาญณรงค์ต้นศักดิ์จับชาญณรงค์ต่อยขวาต้นศักดิ์หักศอกขวาเอาละครับจังหวะนี้ชาญณรงค์ ต้นศักดิ์เดินหน้ามาได้ถึงอย่างไร ชาญณรงค์พยายามใช้หมัดศอก ต้นศักดิ์ไม่ได้ให้ได้แลกเกม ชาญณรงค์ต้นศักดิ์ชาญณรงค์งานมาตามไม่ถึง ครับตีแล้วครับ ครับตีแล้วครับ เอาละครับ เอ้ย มันจะเกิด
หัวถล่ม
หัวทะลุตาราง
เสียงปรบมือให้กับอาจารย์จงรักศักดิ์โอ้โห ไม่ธรรมดา คู่เดียวสุดคุ้มครับ ถ้าเป็นโปรโมชั่นก็บอกว่าสุดคุ้ม
โอ้โห